สวัสดีค่ะนักศึกษามาพบหมู่เลือดน่ารู้กับอาจารย์ศรัญญานะคะ ทีนี้หมู่เลือดที่เรารู้จักเนาะก็จะเป็นหมู่เลือด A B และ O นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น เอ บี เนี่ยจะเป็นแค่กรุ๊ปเลือดเท่านั้นนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นจีโนไทป์ของหมู่เลือดแต่ละหมู่เลือดเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าจะใช้ตัว I ใหญ่นะคะเป็นสัญลักษณ์แทนหมู่เลือดก็แล้วก็มีในส่วนของอ่า หมู่เลือดเนี่ยยกกำลังไปด้วย อย่างเช่นถ้าเป็นหมู่ A นะคะก็เป็น I ใหญ่ยกกำลัง A นะคะแล้วก็เป็นในส่วนก็จะเป็นได้ทั้ง I ใหญ่ยกกำลัง A I ใหญ่ยกกำลัง A แล้วก็ I ใหญ่ยกกำลัง A แล้วก็เป็นในส่วนของ I เล็กนะคะ ทีนี้ข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปเลือด B อ่านี่ก็จะเช่นกันนะคะ ก็คือเป็น I ใหญ่ยกกำลัง B I ใหญ่ยกกำลัง B I ใหญ่ยกกำลัง B แล้วก็เป็น I เล็ก ทีนี้ข้อสังเกตก็คือเป็นในส่วนของหมู่เลือด O นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะทำไมจะเป็นตัว I เล็กสองตัวนะคะ ก็คือหมู่เลือด O เนี่ยจะเป็นยีนแฝงนะคะ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ที่เป็น I เล็กเนี่ยเท่ากับว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นยีนแฝง ซึ่งปกติแล้วจะเป็นหมู่เลือด O นะคะ อย่างเช่น อย่างเช่น ถ้าพ่อเป็น A แม่เป็น O เนี่ย ฟีโนไทป์อ่าจีโนไทป์ที่เราจะได้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นในส่วนของอ่า I ใหญ่ยกกำลัง A เล็ก I ใหญ่ยกกำลัง A I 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 เล็ก แล้วก็เป็น I เล็ก I เล็ก แล้วก็ I เล็ก I เล็กนะคะ ซึ่งถ้าเป็นพ่อเป็น A แม่เป็น O เนี่ย ฟีโนไทป์ที่แสดงออกมานะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ A A แล้วก็ O เอ๊ะทำไมถึงเป็น A แล้วก็ O ล่ะทำไมไม่เป็น B เนื่องจากว่า O เนี่ยจะเป็นยีนแฝงที่แฝงไปกับทุกหมู่เลือดถูกต้องไหมคะ ดังนั้นถ้าเป็น A ตัวเดียว หรือว่าพ่อเป็น A อ่ะ แม่เป็น O อย่างนี้ก็แสดงว่าลูกที่ออกมาก็จะได้แค่ A กับ O เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็น B ก็แสดงว่าไม่ใช่แล้วนะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อมาถ้าพ่อเป็น A แม่เป็น เอ บี เนี่ยลูกออกมาก็จะมีจีโนไทป์ที่เป็น เอ เอ นะคะ เอ บี แล้วก็เป็น เอ โอ บี โอ นะคะ สรุปออกมาลูกที่เราออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็น A เอ บี เอ บี อ่ะ ข้อนี้ก็คือสรุปได้ว่าถ้าพ่อเป็น A แม่เป็น เอ บี ลูกก็จะได้เป็นทั้ง A อ่ะ เอ บี แล้วก็เป็น B เท่านั้นนะคะ จะไม่มีหมู่เลือด O เนาะ ทำไมบางคนถึง มีข้อสงสัยนะคะว่า บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมถึง O ไปอยู่กับ A ถึงไม่มี O เลยล่ะ อ่า เนื่องจากว่า O เนี่ยเป็นยีนแฝงนะคะ เมื่อไหร่ที่ไปอยู่กับยีนเด่น อ่ะ ตอนนั้นก็คือจะโดนข่มแล้ว ก็คือยีนเด่นจะนำนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเป็นพ่อเป็น B แม่เป็น O นะคะ จีโนไทป์ที่มีการจับคู่ออกมาก็จะมีลักษณะเป็น บี โอ บี โอ แล้วก็เป็น โอ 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 นะคะ O เป็นยีนแฝง แสดงว่าข้อนี้ถ้าพ่อเป็น B แม่เป็น O ลูกที่ออกมาก็จะได้ B กับ O เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อหาน่ารู้ที่อาจารย์นำมาฝากวันนี้นะคะ เดี๋ยวพบกับเนื้อหาน่ารู้ในเรื่องต่อๆไปใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ